แรงแรง
แรงเหรอ
แรงแหละแรงแรงแบบสุดชีวิตเลย
ราสวานิลา twist ครีมของคุณเจมี่ได้แล้วค่ะ
หมดแล้วนะครับ
ทู
โอชาพี่กบด้วยแก้วหนึ่ง
อ่า
เอาไม่หมดหรอเมื่อกี้ฉีดไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยมันก็เนียนนุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ลองฉีดดิ
โอชาพี่กบด้วยขอทำหน่อย
ลองฉีดลองฉีด
โอ้โห โอ้ชา
โอชา ขอหัวหนึ่ง
ไม่ออกอะไรไหม
พี่เบนครับมีหัวของโอชาอยู่ไหมครับหัวทำโอชา มีหัวทำไหมครับ วันนี้ได้นะ Hurry hurry
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอชิวตู้มอริเชฟก่อนนะเดี๋ยวมาช่วย ขอลดอุณหภูมิตู้มอริเชฟก่อนเดี๋ยวมาช่วยนะ เดี๋ยวมันจะนาน วันนี้เรามีเรียนอะไรหรือเปล่านะไม่มีใช่ไหมคะ
โอชานะครับ
สวยอะ
เวอร์เวอร์
เลือกโปรแกรมไหนนะคอมคะ
ร้านคาปูชิโน่ครับ
ครับ
เลือกโปรแกรมอะไรนะ
ร้านคาปูชิโน่นะครับขอบคุณครับ
ใส่เข้าไปเลย
ปิดปิดปิดครับ
อันนี้ของใครอ่ะสตรอเบอรี่ทวิปครีมของใครอ่ะ
อ๊บ โอเค
ไม่มีครับผมใช้ทำทำโอชา
มีป่ะ
Shake hand
อ๋อใช่
พี่เป็นแรกไปแล้วเปล่า
Shake hand
ขอโทษนะผมใช้แล้วหัวแรกไปแล้วมาผมใช้หัว แรกนะ
Employee drink shake hand
ขอบอลเหล็กครับบอลเหล็ก
บอลแลกเหรอ
บอลเล็ก
บอลเหล็กบอลเหล็ก
มีล้างอะไรก็ได้ค่ะปิดออเดอร์แล้วใช่ปะ
อันนี้เช็ดตู้ยัง
เช็ดแล้วค่ะ เรียบร้อยเบเกอรี่เรียบร้อยแล้ว
ไอ้วัฟเฟิลนี่พี่ต้องทำอะไรอีกปะ
ก็เช็ดเตาเฉยๆค่ะ
หนูเคยอยู่ปะ
ไม่เคยค่ะเพิ่งอยู่วันแรก
โอชาของพี่
นี่ของพี่กบ
อ๋อ
แต่ก็เช็ดเตาเฉยๆ
อะไรนะ
ครีมมุก
หมดแล้วใช่ไหมคะทีนี้
Yeah
ล้างเลยนะ
yeah
move move วันนี้ฝึกพูดภาษาอังกฤษอะ
Vanilla mix where is is head หัวหาย อันนี้ทิ้งเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาของให้พี่กบด้วย
จะได้ขอน้ำแข็งบดหน่อยนะครับ
เอาน้ำแข็งบด
จะเอาเสร็จแล้วครับพี่กบแป๊บโอชานะครับแป๊บนึงนะครับ
มีกี่แก้วต้องใช้น้ำแข็งคะ
โอชาเสร็จแล้วนะครับ
ไม่มีไม่มีแก้วไหนต้องใช้น้ำแข็งแล้วนะ
ครับครับ
พี่กบครับในกระเป๋า ใส่ไปครบแล้วนะเดี๋ยวต้องนับก่อน เอ๊ะทำไมได้สิบเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดคนครับขาดพี่ปลาทองนะครับ
อู้
อ๋อจ้ะเดี๋ยวไว้คราวหน้า
ได้
ฝากไปได้ไหม
<laughs> พี่เจมส์พี่เจมส์กลับบ้านไปแล้วครับใช่ พี่เจมส์มาเข้าตอนเช้าอะครับ ใช่
นี่แต่ว่าแวะไป ถ่ายรูปนิดนึงได้ไหม
ได้จะกลับแล้วเหรอครับอ้าวทำไมเร็วจัง อะไรครับ อะไรครับจะกลับแล้วอะครับ ยังไม่ได้คุยกันเลย <laughs> ขอบคุณครับ ได้ครับ
หนึ่งสองสาม
นะครับพี่วา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะแต่น่าเชิญใหม่
เคนี้กลับมาในนี้ได้ด้วยนะครับคุณเลย ครับ
ได้ครับ
จอยเดี๋ยวฝากน้ำแข็ง
ได้ได้
มีอีกไหมอ๋อมีมี
มีมีมี
จะรอเขาสักครู่ก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ได้ครับ
ใช่ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ของ เป็นเป็นเข็มขัด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แค่ว่าละครับขอบคุณครับ
พี่กบอยู่ไหนเอ่ยพี่กบครับ
น้องแพร นักกบให้เรียบร้อย
จะติดแบบ
ใครอ่ะน่ารักอ่ะ
สวัสดีครับ
ก็ลองดูเลยครับ ครับพิเศษครับอันนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับ อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไร
นับตังค่ะ
อันนี้มันใช้บทให้แล้วแล้วก็เลยโอเค
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
พี่กบกลับแล้วอะครับ
น้องไปทานข้าวกันต่อ
ออกไปทานข้าวกันต่อครับไปที่ไหนอะครับ
อันนี้ล้างแล้วใช่ไหมเอ่ย
ยังไม่รู้เลยเหมือนกันเนี่ยค่ะเนี่ยว่าพอดีมาดึกนิดนึงเลยก็เลยแบบพอเลิกนานแล้วล่ะแต่ว่า
อืม อืมเรายังไม่ได้ขึ้นไปคุยเลย
จะ ไม่เป็นไรเนาะแล้วเดี๋ยว
<laughs> ครับ
คือวิธี
พี่กบสะพายกระเป๋าไปเลยไหม
ของคมทำให้ของคมเองยังไม่กินเล้ย
ได ครับไว้พามาใหม่แล้วกัน
เอากระเป๋าให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้ละ ครับ สวัสดีครับพี่กบ สวัสดีครับ
ค่ะพี่กบ โอ้ยได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะยินดีมากเลย ถ่ายไหมถ่ายรวมกัน ถ่ายถ่ายด้วยกันนะคะ อ่าถ่ายเดี่ยวเหรอคะ อ่ะอีกสั่นหรือเปล่าเอ่ยขอบคุณมากค่ะถ่ายคู่กันไหมคะพี่ ยังไงดี เดี๋ยวให้
เดี๋ยวพี่จะถ่ายด้วยกับพี่จอยก็ได้
ค่ะได้ค่ะพี่ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อพี่กิมค่ะ
พี่กิมใช่ไหมพี่คะรบกวนถ่ายรูปให้หนูหน่อยเนาะ ค่ะ ของมือถือน่ารักมากเลยพี่กิม
นี่เนาะ
เออมาใหม่ไม่เป็นไรค่ะ
หนึ่งสอง ขอบคุณครับเดี๋ยวไปทานข้าวกันต่อละครับ อยากไปด้วยจัง <laughs> ไปไม่ได้อะครับ เดี๋ยวต้องเก็บลาแล้วเดี๋ยวต้องกลับเข้าบ้านแล้วครับ
เรียบร้อยเนาะขอบคุณมากนะคะพี่กิมที่ฟัง
ได้วันนี้เลยไม่ได้ขึ้นไปคุยด้วยเลย
ขอบคุณมาก
อืมไว้วันหลังมาใหม่นะครับ
สู้ๆนะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่ามือพี่เปียกนิดนึงอุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากสู้เต็มที่
รูปมันซ้ำกัน
รสชาติเครื่องดื่ม
โชคดีครับ
รูปมันซ้ำกัน
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมาก
เลย
เซ็กซี่เดิน
<laughs>
เดินทางกันดีๆนะคะกลับกันดีๆเนาะขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
ต้องจะถ่าย
พี่กอบค่ะสู้ๆขอบคุณมากพี่กอบขอบคุณนะคะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะกลับดีๆเนาะพี่กอบพรุ่งนี้มาอีกไหมคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าไม่มาอาจจะมาวันอังคารนะ
จ้าได้ได้
วันอังคารเหรอครับ ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะแต่คิดถึงแน่เลยอะมาทุกเห็นหน้ากันอยู่ทุกวันเนาะ
แต่ดูอยู่ทุกคืนเมื่อคืนยังเห็นเลยปิดไฟปิดไฟเลย
จ้าได้ได้
เขาถ่ายออกได้ไหมพี่โก้
กดปุ่มโฮมไหมยังไงดี อ๋อหนูใช้โปรแกรมกล้องอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมากขอบคุณมากกลับดีๆนะคะกลับดีๆค่ะ
แล้วเจอกันนะ ไว้มาใหม่ สวัสดีครับโชคดีนะครับน้อง
สวัสดีค่ะพี่กบกลับเดินทางกลับดีๆนะคะบ๊ายบายค่ะ
โคมโคมจิ๋ว
อ๋อฮะก็โอเคไว้ใส่วันนั้นไงขอบคุณครับ
พี่โรสหนูได้เกินอ่ะ
ก็ดีแล้วไปใส่วันนั้นไง
เออเออ
I have to count เอ้ยเซ็นให้พี่เขายังอ่ะ อันนี้โคมเซ็นให้พี่กบยังอ่ะ
มาเลยพี่โรส มาพี่โรส
ยัง ต้องเซ็นกี่ดวง
อ้าวพี่กบอ่ะ